ดีครับ
จ้า เราก็ได้สองด้านนะ
<chuckles>
มายัง
มาแล้วครับ
เอามายายจะไปตรงนู้น
ครับผม วันนี้ของกลับมันเยอะยังฮะ
โอ้ยเมื่อวานเยอะกว่านี้อีก การ์ดการ์ดรถช่วยหาบลง
อ๋อ
ป้าหนูจะซื้อเยอะทุกที่เจออะไรก็อยากซื้อหมดเนาะ
เฮ้ฮะ
เออเจออะไรอะไรก็อยากซื้อ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายมือค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้าน ซ้ายมือค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรมขนส่งปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี คลองตะคุดโพธารามเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
<chuckles>
พกรพกรยังถามเลยว่าสามสองมาแล้วเหรอ โทรถามสิว่าคุณเขียนไม่ได้ไง
วันนี้ไม่ได้ไปไหนใช่เปล่า
คือเดี๋ยวไปหัวหินอะ
เรียบร้อยนะ
<chuckles> บอกว่าหลีกได้แต่พี่ต้องเอาชะแลงมาด้วย
เออไปมอบตรงนี้ มีหลักฐานเลย
<chuckles> นั่นนะ <chuckles>